ว้าว ข่าวด่วน skin ใหม่ Butterfly ราคากี่คูปอง แล้วจะมาขายเป็นสุ่ม หรือว่าเป็นซื้อกันแน่ ด่วนประกาศปิดตัวเกม rov ข่าวนี้จริงไหม แล้วที่สำคัญใครเป็นคนที่จะปิดตัวเกม rov เกมอะไรจะเข้ามาแทน ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่วันที่ สิบสอง เดือน หก นั่นเอง อาจจะลงคลิปช้าหน่อยขออภัยณที่นี้นะฮะ <laughs> มาดูที่กิจกรรมใหม่ที่หน้าร้านค้าแนะนำกันก่อนเลย มาที่มุมขวาล่างนะฮะก็จะเป็นกล่อง skin ลึกลับราคาพิเศษ สิบห้า คูปองเท่านั้น ซึ่ง สิบห้า คูปองเนี่ยจะเป็นการเปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรนะฮะย้ำนะฮะว่าเปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวร โดยฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวก ซี เอ็ม ซี หรือว่าพวกอุปกรณ์พิเศษที่ใช้ในการแลก skin ถาวรได้นะฮะแต่ย้ำนะฮะว่ามันยังมีของเกลืออยู่อีก ไม่ใช่แค่ถ้าเราดวงไม่ดีแล้วได้ ซี เอ็ม ซี นะฮะดวงไม่ดีแล้วยังได้เพชรยังมีนะเนี่ยและที่สำคัญนะฮะถามว่า skin ไหนควรแลกมากที่สุด พี่ปักต้องบอกเลยว่าต้องเป็นฮาร์ปโอนี่ของตัวเออร์โรตัวนี้เนี่ยไอ้นี่เนี่ยควรแลกมากที่สุดเพราะว่าเอฟเฟกต์เท่ที่สุดและถ้านับกับตัวอื่นเนี่ย แล้วยังมีกล่องห้าคูปองก็คือกล่อง skin เมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดแต่ว่ามันไม่มี ซี เอ็ม ซี เอาไปแลกนะฮะมันก็จะมีเพชรพวกของเกลือแทนเลยอะแต่ว่าถ้าใครดวงดีห้าคูปองอาจจะออกก็ได้ กล่องสามคูปองก็มีนะฮะจะเป็นกล่องเพื่อนลุ้นรับฮีโร่ถาวรนะฮะซึ่งกล่องนี้เนี่ยย้ำนะฮะว่ามันมีของเกลือด้วยมันสามคูปองน้อยก็จริงมีทั้งฮีโร่มีทั้งเกลือเลยทุกคนแล้วก็ฮีโร่เนี่ยออกน้อยมาก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เองที่สำคัญนะพี่ปังไม่ค่อยอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้คูปองมาซื้อฮีโร่ควรจะเก็บทองเนี่ยไปซื้อมากกว่าซึ่งเป็นทองในเกมนะไม่ใช่ทองจริงเด้ออีกทั้งเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือวงเวทแหวน Esteem นั่นเองนะฮะเพียงหกสิบคูปองเนี่ยก็ลุ้นรับ skin ถาวรไปเลยแต่ว่ามันไม่การันตีอะไรหรอกแต่เราเนี่ยยังสามารถเก็บตัวเนี่ยสัญลักษณ์เหรียญ Esteem เนี่ยไปแลก skin ถาวรได้ด้วยนะฮะ Esteem นี้เนี่ยมีสอง skin นะฮะก็จะเป็นลอเรียลกับของอารัมนั่นเองนะฮะนี่ลอเรียลโอ้โหพูดได้คำเดียวนะฮะ skin Esteem เนี่ยเหมือนกับ skin ที่ก๊อป skin Ultimate อีกหนึ่งครั้งอ่ะทุกทุกคนถูกไหมแล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับ skin Esteem ในกิจกรรมนี้เนี่ยเหมือนว่ามีโอกาสที่ทุกคนจะได้ฟรีด้วยเพราะว่ามันใช้คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยถ้าใครเก็บมันระยะเวลานานๆเนี่ย มันสามารถมาเล่นได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะถ้าเรากดเข้ามาอ่านเนี่ยกิจกรรมนี้นะฮะจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากๆเลย ส่วนอัตราการแลกนะเหรอใช้แค่ สิบเก้า เหรียญพูดได้คำเดียวนะฮะว่าถ้าใครมีคัมภีร์ขั้นสูงเป็นร้อยเล่มเนี่ยถือว่าดวงดีแล้วได้ถาวรอย่างแน่นอนและฟรีด้วย ตอนนี้นะฮะทุกคนดูหน้าโปรไฟล์ rov ให้ชื่นใจเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย rov กำลังจะประกาศปิดตัวเกมข่าวนี้หลุดออกมาแล้วแล้วเป็นข่าวจริงหรือไม่ ตอนนี้เนี่ยมารับชมข้อมูลกันดิบๆสดๆตอนนี้เลยนะฮะซึ่งจากข้อมูลหรือว่าจากภาพภาพนี้นะฮะจากทางเพจของ Extreme Zone นั่นเองนะฮะได้ทำการเปิดเผยว่า Honor of King หรือว่าเกม เอช โอ เค เนี่ยเกมต้นแบบของ rov เนี่ยเตรียมที่จะเปิดให้เล่นแบบทั่วโลกหรือว่าเปิดในเซิร์ฟแบบ global นั่นเองนะฮะก็คือไทยแลนด์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมุดเซิร์ฟจีนไปเล่น เราสามารถดาวน์โหลดได้ตามเซิร์ฟไทยปกติใน Play Store หรือว่า App Store อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้นะเวลานี้นะฮะมันน่าจะได้ประมาณปลายปีนี้แหละพี่ปักคิดอย่างนั้น ซึ่งเขาได้ให้ข้อมูลไว้คร่าวๆนะฮะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent เนี่ยได้เปิดตัวเกมของ เอช โอ เค เนี่ยหรือว่าเกมที่พัฒนาโดย TiMi Studio เนี่ยผู้สร้างเดียวกับเกม rov หรือว่า เอ โอ วี ที่เราเล่นในเซิร์ฟต่างประเทศนะฮะเตรียมที่จะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟ global หรือว่าทั่วโลกนั่นเองนะฮะสำหรับ เอช โอ เค เนี่ยเป็นแนวเกม MOBA เหมือน rov เด้เปิดให้เล่นบนมือถือทั้ง iOS ทั้ง Android นะฮะในเซิร์ฟ global นั่นเอง จะอยู่ภายใต้การดูแลของ Level Infinite นั่นเองนะฮะค่ายผู้ที่ให้บริการเกมยักษ์ใหญ่ซึ่งก่อตั้งเมื่อปีที่แล้วเพื่อช่วย Tencent เนี่ยเผยแพร่เกมให้มันหลากหลายยิ่งขึ้น ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยไม่ได้หลุดมาเพียงแค่นี้นะฮะในเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟไต้หวันและทุกๆเซิร์ฟมีการพูดกันอย่างแพร่หลายแต่พี่ปังไม่สามารถเอามาหมดได้นะครับไม่นั้นเนี่ยข้อมูลเยอะจริงๆก็เอามาคร่าวๆแล้วก็อธิบายคร่าวๆให้นึกภาพตามก็แล้วกันนะครับซึ่งจากคนคนนี้นะฮะเขาได้ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้อย่างแน่นอนว่าไอ้เกม เอช โอ เค เนี่ยหรือว่า Honor of King เนี่ยต้นฉบับของ rov หรือ เอ โอ วี นะฮะจะได้รับการปล่อยตัวสู่ระดับ global นานาชาติเนี่ยในระบบรูปแบบ MOBA นะฮะไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี พี่ปักได้หาภาพหลุดออกมานะฮะจากในเพจเพจหนึ่งนะฮะก็คือน่าจะเป็นของเว็บไอ้ดาวน์โหลดเกมนะฮะเป็นแท็บๆนั่นเองนะทุกคนซึ่งเกมนี้เนี่ยชื่อว่า Honor of King นั่นเอง ซึ่งตรงกับ เอช โอ เค ทุกประการแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยก็จะเป็น Level Infinite นั่นเองหรือว่า Level Infinite เนี่ยแต่อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขาได้ปล่อยตัวเกมคร่าวๆมา ซึ่งการปล่อยตัวเกมคร่าวๆมาเนี่ยเขาปล่อยมาในรูปแบบของ Pre-Register นั่นเองนะฮะซึ่ง Pre-Register คือการลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนเกมจะเปิดตัวให้เราเล่น ซึ่งแน่นอนครับมันยังไม่เปิดตัวในถาวรให้เราเล่นนะเวลาปัจจุบันแต่มันทำให้เราเนี่ยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับการดาวน์โหลดเล่นก่อนใครเวลามันเปิด Open Beta ได้แล้ว ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยต้องไปลงทะเบียนในแถบแถบเท่านั้นนะฮะเพราะว่าทั้งตัว iOS หรือว่า Android เนี่ยใน App Store หรือว่า Play Store เนี่ยน่าจะยังไม่มีนะฮะในเวลานี้ และข้อมูลนี้นะฮะทำให้คนไทยของเราเนี่ยได้มีการแปลความตีความอย่างหลากหลายกันเลยทีเดียว <laughs> บางคนเนี่ยก็บอกว่ามีข่าวแล้วว่า Tencent เนี่ยผู้ผลิตเกม เอช โอ เค ที่เป็นต้นแบบของ rov หรือว่า เอ โอ วี เซิร์ฟต่างประเทศของ rov นะฮะจะเปิด เอช โอ เค ทั่วโลกปลายปีนี้ ผู้เล่น เอช โอ เค เนี่ยอาจจะดีใจที่ต้นตำรับเนี่ยมาเผชิญเองเลย skin ขายจริงไม่มีสุ่มนะฮะ จริงนี่นี่คือเรื่องจริงนะฮะ ก็คือเกม Honor of King หรือว่า เอช โอ เค ในเซิร์ฟจีนนะฮะ skin เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสุ่มเลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเอามาขายจริง ๆ เลยแต่ยกเว้น skin อิลูเมียระดับที่แบบเท่ระดับ rare ไอเนี่ยต้องสุ่มนะฮะ เพราะว่าใช้คูปองน่าจะเยอะถ้าเข้าเซิร์ฟไทยนะทุกคน ก่อนจะไปฟังการสรุปเนี่ยมุมขวาล่างเนี่ยฟาส ห้า วี ห้า นี่ทุกคนเล่นกันหรือยัง มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ มันเปิดเป็นเวลาจำกัดนะครับทุกคนนี้รีบไปเล่นเลยแล้วชวนพี่หมากันมาได้ดื้อแล้วแน่นอนฮะว่าการสรุปผลเนี่ยจากรูปภาพที่ผ่านมาที่พี่ปักได้โชว์เมื่อกี้แล้วโชว์บนหน้าเนี่ยซึ่งทำให้เรารู้ได้นะฮะว่า เอช โอ เค เกมต้นฉบับของ rov เนี่ยกำลังจะมาเปิดในเซิร์ฟ global หรือว่าเซิร์ฟประเทศไทยสามารถเล่นได้แล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปมุดเล่นเซิร์ฟต่างประเทศแต่อย่างใด แต่จากข้อมูลข่าวสารที่หลุดออกมาว่าเกม rov เนี่ยจะประกาศปิดตัวเกมลง ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะ ย้ำนะฮะ ฟังดีๆ และอย่าคอมเมนต์มั่วนะฮะ ข้อมูลนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงในเวลาปัจจุบันนะฮะ เพราะว่า rov เนี่ยไม่ว่าจะเป็น GM rov หรือว่า Garena Thailand อะไม่ออกมาแจ้งทีนะฮะว่า rov เนี่ยจะปิดตัวลง ซึ่งในอดีตเนี่ยมันมีการ collab ขึ้นนะฮะก็คือ rov x เอช โอ เค ที่จะเอา สอง เกมนี้เนี่ยมาพัฒนาร่วมกันแต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนว่า เอช โอ เค เนี่ยเขาเลยเห็นตลาดไทยหรือว่าตลาด global ตลาดทั่วโลกนั่นเองนะฮะของเกมเนี่ยว่าเขาน่าจะสู้ได้แหละเขาเลยน่าจะเอาการพัฒนาที่เป็น collab กับ rov เนี่ยแยกออกมากลายเป็นว่า เอช โอ เค เนี่ยจะมาเปิดเกมเองในเซิร์ฟ global นั่นเองนะฮะแต่ความแตกต่างมันก็มีกันอยู่นะฮะในเรื่องของกราฟิกเนี่ย rov เนี่ยจะจัดจ้านรุนแรงกว่านะฮะสำหรับ เอช โอ เค เนี่ยกราฟิกเนี่ยไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะแต่ในมุมมองเนี่ยก็เล่นสนุก แต่สิ่งที่ดีสำหรับ เอช โอ เค นะคือ skin แล้วก็ชุดของ เอช โอ เค เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าสุดยอดมาก และเข้าถึงยุคเข้าถึงสมัยจริง ๆ เมื่อเทียบกับ rov แล้วเนี่ยก็เป็นสไตล์เดิมทุกประสบการณ์ที่เล่นมา สี่ ปีจริง ๆ เลย โดยฉะนั้นสรุปเลยนะฮะว่า rov ยังไม่ประกาศปิดตัวเกมณเวลาปัจจุบันที่พี่ปักอัดคลิปได้อย่างใด แต่ในอนาคตเนี่ยไม่ทราบนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอช โอ เค เนี่ยไม่ได้มาแทน rov แต่อย่างใดนะฮะ แต่มันเป็นเกมที่จะมาเปิดในเซิร์ฟ global ให้เราเล่นนั่นเองนะฮะ โดยฉะนั้นเนี่ยสองเกมนี้อาจจะเล่นด้วยกันได้ก็ได้นะฮะ อย่างเช่น ครึ่งชั่วโมงแรกเล่น rov ครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยเล่น เอช โอ เค ก็ได้หนอ ทุกคนรู้จักฮีโร่ตัวนี้ไหม
ฉันคือคนที่นอนหลับตลอด
<laughs> ฮีโร่ตัวนี้นะฮะมีข่าวหลุดมาว่าในอดีตเนี่ยเคยเป็นผู้ชายด้วยนะแต่น้องแปลงเพศนะอันนี้ล้อเล่นนะครับอย่าบูลลี่เพศที่สามใครบูลลี่เนี่ยแบนออกช่องนะฮะโอเคตามนี้นะครับแล้วก็ย้ำเลยนะว่ามีคนเนี่ยส่งรูปภาพนี้มาให้พี่หมาปักตามรูปภาพนะฮะก็คือหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์สองพี่ปักจะสรุปให้ฟังง่ายๆและเข้าใจกันแบบทั่วถึงนะฮะก็คือในอดีตเนี่ยเกม rov เนี่ยเคยคิดนะฮะว่าจะเอาตัวของน้องซินิเทียเนี่ยมาทำเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงดีแต่แล้วนะฮะเนื้อเรื่องของซินิเทียเนี่ยมันดันไปเชื่อมโยงกับเด็กต้าไงก็คือเป็นเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันอ่ะเออเหมือนเป็นญาติเป็นน้องสาวหรือว่าเป็นคนรักอะไรพวกเนี้ยจำไม่ได้แล้วทุกคนเขาเลยต้องทำซินิเทียเนี่ยมาเป็นผู้หญิงโดยฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครใหม่แต่อย่างใดนะฮะไอ้รูปภาพนี้เนี่ยมันคือต้นฉบับของตัวของซินเนเทรียนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำโมเดลมาเป็นผู้หญิงแน่นะก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเหมือนของน้องตัวเขาเรียกอะไรวะที่เปลี่ยนเป็นตัวฮาเลนนะทุกคนเออเปลี่ยนชื่อไปเลยว่าคุณไม่เอามาใหม่เลยตัวละครเนี่ย อีกทั้งปัจจุบันนะฮะตอนนี้เนี่ย Butterfly เนี่ยกำลังจะมี skin ใหม่เข้ามาในเซิร์ฟไทยซึ่งเป็น skin ที่คาดว่าน่าจะแพงที่สุดสำหรับ Butterfly หรือว่าเป็น skin ที่น่าจะสวยที่สุดสำหรับพี่ปักที่มอง Butterfly นะปัจจุบันนะฮะซึ่งมันคือ skin skin นี้นั่นเองนะฮะจากคลิปที่เราดูเนี่ยนี่จะเป็นคลิป skin เปิดตัวของ Butterfly ในระดับ Ultimate นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันมีข่าวหลุดมาคร่าวๆนะฮะว่า skin นี้เนี่ย Ultimate โดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักไม่ยืนยันนะฮะว่ามัน Ultimate ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือว่าไม่ยืนยันนะฮะว่ามันจะมีราคานี้จริงๆหรือเปล่าเพราะมันเป็นข้อมูลหลุดมาเฉยๆโดยฉะนั้นมันเป็นแค่การคาดการณ์นะฮะฟังให้ดีและอย่าคอมเมนต์มั่วเหมือนเดิมนะฮะว่ามันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้เข้าฮุกดีนี่เห็นไหม skin นี้เนี่ยเหมือนว่าน้องเนี่ยก็จะเป็นมัจฉานะฮะก็คือเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นนางเงือกอะและเอฟเฟกต์โมเดล skin เนี่ยโอ้โหนึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งมากก็คือจอมยุทธภูตถังซานนะตอนที่น้องเปิดตัวมานะฮะก็คือเหมือนว่าจะมีการ์ดตอนที่เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ถังซานนะทุกคนไปทำภารกิจใช่ไหมไอ้ที่ผ่านเจ็ดด่านทดสอบอะไรของเทพสมุทรอ่ะเออประมาณนั้นเฮ้ย <laughs> ซึ่งจากคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะฮะว่าเขาได้บอกราคาไว้ในเซิร์ฟต่างประเทศนะฮะซึ่งนี่คือคลิปของเซิร์ฟต่างประเทศไม่ใช่ของเซิร์ฟไทยนะฮะในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า skin นี้ของน้องเนี่ยจะมาขายพร้อมกับตัวอิโมจิหรือว่าเป็นหน้าโปรไฟล์เนี่ยพี่ปังไม่แน่ใจนะฮะถ้าใครที่ซื้อพร้อมกับไอตัวทั้ง skin แล้วก็ไออิโมจิหน้าโปรไฟล์เนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองเท่านั้นแต่สำหรับตัว skin เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองโดยฉะนั้นเนี่ยไอ้คลิปนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยในเซิร์ฟไทยที่จะเอามาขายในราคานี้โดยฉะนั้นเนี่ยกากบาทตัดทิ้งเลยเซิร์ฟไทยไม่ขายราคาต่ำขนาดนี้อย่างแน่นอนฮะเพราะจีมีหิวตังฮะ <laughs> แต่จากคลิปคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปของคนไทยนั่นเองนะฮะก็คือ First Toy Game ใน TikTok นะฮะทุกคนเนี่ยที่พี่ปักเอาคลิปมาเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรว่าเครดิตเนี่ยอยู่มุมขวาล่างนะฮะสามารถไปติดตามใน TikTok ในเพจต่างๆได้นะคะแล้วให้เครดิตเขาด้วย ซึ่งเขาได้บอกไว้นะฮะว่าจะมาในแบบ skin ของ Ultimate ฮะเตรียมคูปองไว้ได้เลยสำหรับ skin ของ Butterfly ซึ่งถ้าเราดูจากด้านล่างเนี่ยมันเป็นภาษาไทยแล้วก็โชว์ skin Butterfly เนี่ยในราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองเท่านั้น ซึ่งถ้ามันมาจะในแบบขายจริงๆนะฮะ Ultimate เนี่ยหลังเพื่อพักหลังๆเนี่ยมันจะมาแบบนี้บ่อยมากนะก็คือมาในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองและให้เราทำกิจกรรมเพื่อรับบัตรส่วนลดนั่นเองนะฮะจาก หนึ่งพันสองร้อย คูปองลดเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนั้นแหละโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักคาดการไว้นะฮะว่าอย่างขั้นต่ำเลยเราจะต้องเตรียมคูปองไว้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย คูปองไว้ก่อนนะฮะถ้าสำหรับการซื้อขายไม่ใช่การสุ่มนะซึ่งมันมีข้อมูลหลุดมาด้วยนะฮะคร่าวๆก็คือมีการหลุดมาในเพจบางเพจนะฮะว่าน้องตัว Butterfly เนี่ยอาจจะมาในรูปแบบการสุ่มและการสุ่มเนี่ยจะแพงมากๆขั้นต่ำที่ สองพัน คูปองโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักไม่การันตีนะฮะว่าราคาคูปองเนี่ยเท่าไหร่เพราะเรายังไม่รู้ชัดเจนว่ามันมาการสุ่มหรือว่ามาการขายแต่ถ้าให้พี่ปักทายเนี่ยน่าจะมาขายนะฮะทุกคนเพราะว่าถ้ามาสุ่มเนี่ยเรารู้ได้ทันทีเลยว่ามันจะมีคนซื้อไม่เยอะเท่าไหร่อะทุกคนเออโดยฉะนั้นถ้า จี เอ็ม อยากได้ตังค์เนี่ยน่าจะมาขายแล้วก็ถ้าไม่ขาย หนึ่งพันสองร้อย คูปองก็ลดราคาเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนั้นแหละครับเตรียมคูปองไว้ได้เลยอันนี้ความคิดพี่หมาคนเดียวนะ และไอข้อมูลเหล่านี้นี่ที่ได้บอกไปทั้งหมด <laughs> ก็ได้หลุดออกมาคร่าวๆนะฮะซึ่งข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นความจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอในอนาคตกันก่อน skin นี้ของ Butterfly ก็สวยอยู่นะใครมีเนี่ยก็เท่อยู่นะ skin แห่งเปลวเพลิงของ Butterfly Mythical นั่นเองหรือว่า Mythical นั่นเองนะฮะทุกคนซึ่ง skin นี้ก็วันเลอร์ผานนี่ก็สวยนะสำหรับ skin ของน้ำแข็ง Butterfly ก็วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็จากลากันไปเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะโอ้ยน้ำแข็งเชียงใหม่แท้ๆเนาะ <laughs> เราเล่นครับซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปดีๆกันเพิ่มข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มนั่นเองใครอยากให้ทำคลิปไหนหรือว่าส่งข้อมูลมาได้ในเพจ Kilopond เนี่ยก็ส่งมาได้นะครับวันนี้จากลาไปแล้วครับบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบหมวบจ้า